Keynote Speech ระเบียบโลกหลังโควิด-19 เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถอยห่างจากกัน ปาฐกถาโดย สุรเกียรติ์ เสถียรไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ผลกระทบต่อประเทศไทยครับ New World Order โลกระเบียบโลกใหม่ ก็ต้องเป็น New Engagement เราก็ต้องเข้าผูกพันกับโลกแบบใหม่ อันแรกคือเราจะวางจุดยืนในระเบียบโลกที่เปลี่ยนไป อย่างไร ระเบียบโลกที่เปลี่ยนไปหรือไม่มีระเบียบโลก ผมกำลังคิดว่าในขณะที่พูดอยู่เวลานี้ที่ผมได้ใช้เวลาที่ผ่านมาเรียนท่านผู้มีเกียรติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยท่านจะเห็นได้ชัดว่ามันทำเหมือนกับว่า เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่มีระเบียบโลกซะทีเดียวโลกานุวัตรก็ไม่ใช่ โลกาพึ่งพาก็มันก็เริ่มเห็นแต่ไม่รู้จะไปทางไหน ภูมิภาคนิยมก็เริ่มเกิดขึ้นแต่มันจะ sustain มันจะยั่งยืนไปไหมระบบพหุภาคีก็กัดกร่อนซวนเซเป็นที่พึ่งอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นใน fragmented globalization ในเรื่อง regionalism สงครามการค้าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นยุทธศาสตร์สหรัฐต่อจีนชุดใหม่ การที่สหรัฐแหย่จีนในทุกเรื่องที่เป็นหัวใจของจีน การที่เรากำลังจะเดินจาก สงครามที่เกือบเย็นเป็นสงครามเย็นไปถึงสงครามตัวแทนซึ่งก็หวังว่าในเรื่องช่องแคบไต้หวันในเรื่องทะเลจีนใต้จะไม่กลายเป็นสงครามตัวแทนจริงๆประการที่2คือไทยจะร่วมกับอาเซียนอย่างไรครับ เราคนเดียว70ล้านคน60กว่าล้าน70ล้านรวมอาเซียน610ล้าน620ล้านคน ถ้าอาเซียนทำกันอะไรกันได้10ประเทศจะมีน้ำหนัก อาเซียนจะเป็นผู้นำทางด้านอาหารความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางการแพทย์ทางสุขภาพได้ไหม อาเซียนจะจับคู่กันเองเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไร อาเซียนจะอาศัยความพอดีของอาเซียนที่เข้ากับทุกคนได้หมดเนี่ย สร้างความมีเสถียรภาพในภูมิภาคเป็น regional bridge เป็นสะพานของภูมิภาคได้อย่างไร อาเซียนจะช่วยสร้างโลกาพึ่งพาโลกาสามัคคี cooperative globalism ได้อย่างไร อาเซียนเองก็ต้องปรับยุทธศาสตร์ภายในอาเซียนด้วย ต้องปรับยุทธศาสตร์ระหว่างอาเซียนกับนอกอาเซียนท่ามกลางโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ว่า อาเซียนต้องร่วมกันออกแบบอาเซียนใหม่ ที่จะให้อยู่ในโลกหลังโควิดได้ ประการที่3คือประเทศไทยเราเนี่ยครับท่านผู้เกียรติที่เคารพจะร่วมมือกับจีนสหรัฐและบางประเทศหรือกลุ่มประเทศอย่างไรในสงครามเกือบเย็น ไทยจะต้องเตรียมตัว ต่อ Food Security Health Security และวิถีชีวิตที่จะเปลี่ยนไปอย่างไรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และประการสุดท้ายก็คือว่าประเทศไทยจะสร้างจะปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ชาติของเราอย่างไร รวมทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ทั้ง ยุทธศาสตร์ยาวทั้งแผนพัฒนาระยะสั้น ที่ผ่านมานั้นเรารู้ในสิ่งที่รู้ คือเรารู้ว่าโลกมันจะเปลี่ยน แต่ละขณะเดียวกันเราก็รู้ในสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกัน คือเรารู้โลกมันจะเปลี่ยน แต่ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปขนาดไหน ถ้ารู้หมดแล้วว่าเปลี่ยนไปขนาดไหน คุณเคนก็คง The Standard ก็คงไม่ต้องมาทำ Economic Forum ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ที่น่าเป็นห่วงไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เรายังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้ คือมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรอีก ผมเรียนท่านว่าภูมิสถาปัตย์ทางเศรษฐกิจการเมืองโลกเมื่อก่อน 2-3 ปีเปลี่ยนทีก็ถือว่าเร็ว เวลานี้เปลี่ยนทุกสัปดาห์ เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา การติดเชื้อรอบ 2 รอบ 3 เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ใครเปิดใครปิดใครปิดใครเปิด ของเราดีขึ้นมาก แต่ตราบใดที่ยุโรปอเมริกาบราซิลเป็นแบบนี้อยู่ อินเดียเป็นแบบนี้อยู่ เราจะเปิดการเดินทางระหว่างประเทศอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้วคำถามก็คือว่าเรายังจะเน้นการพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักในความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่หรือเปล่า ยังเป็น export oriented growth อย่างเดิมกันอยู่หรือเปล่า ประการที่2เรายังจะเน้นการพึ่งพาปริมาณนักท่องเที่ยวเพื่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ประการที่3เรายังจะพึ่งการลงทุนจากต่างประเทศในระยะเปลี่ยนผ่านอยู่หรือเปล่า เขายังจะมาลงทุนที่เป็น heavy industry หรือเปล่า หรือเขาจะมาลงทุนในเรื่องอาหารสุขภาพการแพทย์สาธารณสุข แล้วเราจะนำเทคโนโลยีมาทำอย่างไรครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพให้เรายืนบนขาตัวเองได้ ให้เรามีความพอเพียงมาสร้างเกราะภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตเราจะได้มีเกราะมีภูมิคุ้มกันที่ยืนอยู่ได้ และประการสุดท้ายก็คือว่าระบบราชการระบบกระทรวงทบวงกรมระบบกฎหมายในยุค 4.0 ซึ่งกฎหมายของเรายัง 0.4 อยู่เนี่ยนะครับ ระบบการทำงานของรัฐบาล ระบบการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรในช่วงโควิดและช่วงหลังโควิดนี้ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผมขออนุญาตชวนคิด ว่าโลกในช่วงโควิด -19 และโลกหลังโควิด -19 จากช่วง New Abnormal หรือ Transition ไปถึง New Normal นั้นจะมีลักษณะอย่างไรบ้าง